ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาสุขุสุคนนะครับเนาะ ครับ พบกับ ช่องไอดินถิ่นอีสานครับ ครับไอดินถิ่นอีสานครับคลิปนี้มื้อนี้ก็ สินำพา พี่น้องท่านผู้ชม มาทำสวนคือเก่านะครับเนาะ สวนแตงนะครับเนาะ หลังจากที่ไถเตรียมดินตากดินไถพรวนแล้ว ผมก็มาไถยกร่องครับยกร่องเป็นคู่แล้วก็ทำการตีแปลงนะครับ ครับไถยกร่องเป็นคู่แล้วก็จะทำการตีแปลงนะครับสำหรับ เตรียมปลูกแตงกวานะครับ ครับใส่คาดครับผมจะใส่คาดนะครับ คาดหน่อยคาดมือเฮานี่แหละครับ สำหรับเคลียร์ ดินที่ ผมไถเป็นคู่ไว้เรียบร้อยนะครับยกร่องเป็นคู่ไว้เรียบร้อยแล้วมันก็จะมาเคลียร์ขยายออกให้มันเป็นแปลงนะครับ เป็นแปลง ผมจะ เฮ็ดแปลงกว้างในจักน้อยนะครับแปลงกว้างแปลงใหญ่คล้ายๆแปลงผักนะครับ แต่บ่ได้ปลูกผักครับผมจะปลูกแตงนะครับ เหตุผลที่เหตุผลที่ผม ทำเป็นแปลงกว้างแปลงใหญ่แบบนี้นะครับเพราะว่า ผมจะปลูกสองแถวนะครับแปลงหนึ่งผมจะปลูกสองแถวนะครับ เพื่อเพิ่มจำนวนต้น นะครับ เพราะว่าเนื้อที่ของผมมันบ่หลายนะครับ นะครับ ผมจะปลูกเป็นสองรุ่นนะครับดินผมประมาณเนื้อที่ประมาณ งานนะครับหนึ่งงานนะครับ ผมจะแบ่งครึ่งนะครับ ปลูกเป็นสองรุ่นนะครับ พอผมทำเพชรแปลงขึ้นมาแล้วจะได้แปลง อยู่ หกแปลงนะครับ หกแปลงผมก็จะได้จะปลูกได้สิบสองแถวนะครับ ถ้าว่าปลูกเป็น แถวคู่แบบนี้นะครับ มันก็จะได้แค่หกแถวนะครับ จะได้จำนวนต้นหน่อยนะครับผมก็เลยจะปลูกเป็น แปลงละสองแถวนะครับ ปลูกเป็นคู่นะครับ เพื่อเพิ่มจำนวนต้น นะครับ ครับมาติดตามเบิ่งไปนำกันนะครับ มื้อนี้มาตีแปลงนำกันนะครับเนาะ ตีแปลงไว้ปลูกบักแตงนะครับ อันนี้ผมก็เฮ็ดกับลูกสาวนะครับ ลูกสาวก็เฮ็ดไปก่อนแล้วเฮ็ด เก่งครับเฮ็ดเร็ว ผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ใส่คาดครับคาดหน่อยเฮาเคลียร์นะครับเนาะ ครับถ้าจะให้ดีนะครับเนาะถ้ามี ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับขี้งัวขี้ควายขี้ไก่ นะครับ ก็เอามาผสม ตีคลุกเข้าเข้าใส่กันไปเลยก็ยังดีเนาะครับ แต่ว่า ผมหาบ่ทันครับ บ่มีนะครับผมก็เลยสิ ตีไปก่อนปลูกไปก่อนนะครับแต่ค่อยสิหามาใส่ทีหลังเนาะครับเนาะ ได้คือกันครับตีไปก่อนปลูกไปก่อน แล้วค่อยหามาใส่ทีหลังนะครับขี้งัวขี้ควายนะครับ ครับก็ตีมันจะแปลงยาวในจักหน่อยนะครับแปลง ของผมจะประมาณยี่สิบเมตรครับความยาวนะครับ ผมจะตีกว้างประมาณ เมตรหนึ่งนะครับ ความกว้างของแปลงผมจะประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ผมจะปลูกสอง สองแถวนะครับ มีหกแปลงผมเฮ็ดได้หกแปลงนะครับเครื่องงานนะครับได้หกแปลงก็จะปลูก ได้ประมาณ สิบสองแถวนะครับหกแปลงเพราะว่าแปลงละสองแถวครับ ครับเคลียร์ให้มันดินละเอียดดินแตกนะครับ แบบ ลดต้นทุนนะครับผมบ่ต้องไป จ้างรถ ไถสมไถใหญ่มาไถ เพื่อมา มาปั่น นะครับ มาปั่นมาพรวนเพื่อดินละเอียดนะครับเรา เราลดต้นทุนนะครับโดยการใช้รถไถน้อยเรายกร่องเลยนะครับ ยกร่องแล้วก็ใส่คาดเราเคลียร์นะครับ ก็ละเอียดดีคือกันครับ เป็นการลดต้นทุนนะครับลดต้นทุน มีแต่จ้างเพิ่นหลายก็ต้นทุนสูงนะครับต้นทุนหลาย เฮ็ดเอานำแหน่นะครับ ครับความกว้างเมตรหนึ่งครับแปลงผม ความยาวนี่ อยู่กับเนื้อที่ของ พี่น้องนะครับเด้อ ของผมอยู่ที่ยี่สิบเมตรครับความยาวนะครับเนาะ ในหกแปลงครับ หกแปลงนะครับปลูกแปลงละสองแถวนะครับ ครับคลิป คลิปนี้เบิ่งการตีแปลง เตรียมปลูกเนาะครับ ในคลิปหน้าผมจะมา ถ่ายทำ วิธีการ เดินระบบน้ำนะครับเดินระบบน้ำ เราจะเดินไปแบบใดเนาะครับ เมื่อเราตีแปลงทำแปลงแล้วเราก็ต้องมี การเดินระบบน้ำเนาะครับ จั่งสิครบสมบูรณ์นะครับเนาะ ไว้คลิปหน้านะครับมาติดตามรับชมไปนำกันนะครับคลิปหน้า จะมาเดินระบบน้ำให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ได้เบิ่งกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็มาเบิ่งการตีแปลงครับ ครับ ได้ได้หกแปลงครับ ได้หกแปลงผมจะบ่เฮ็ดบ่ห่างกันนะครับแต่ละแปลงเพื่อประหยัดเนื้อที่นะครับ ประหยัดเนื้อที่ แต่ว่า ปกติแล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดห่างกันแน่นะครับแต่ละแปลงเฮ็ดห่างกัน เจ็ดสิบแปดสิบเซนนะครับแต่ของผมเนื้อที่มันน้อยก็เลย เฮ็ดติดๆกันจั่งซี้ก็ได้คือกันนะครับผมก็เคยเฮ็ดมาอยู่เนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ